สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ controversial มาก เพราะว่ามีทั้งคนชอบและไม่ชอบค่ะ Another 13 by Le Labo ค่ะ กลิ่น Le Labo นะคะ อันนี้นุ้ยไปซื้อเป็นเขาเรียกว่า Discovery Set มาค่ะ จากห้างที่เรียกว่า Nordstrom นุ้ยชอบ packaging เขานะ ดูแบบเซอร์เซอร์สบายๆดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Discovery Set <laughs> เปิดมาดูกันนะ มันเป็นอย่างนี้อ่ะ มี 4 กลิ่นด้วยกันนะคะ Santal 33 เพื่อนๆสามารถไปดูรีวิวแบบเต็มนี้ได้รวมทั้ง Rose 31 ด้วย มี 2 กลิ่นที่นุ้ยยังไม่เคยรีวิวก็คือ Another 13 ที่นุ้ยจะรีวิววันนี้ และ Bell 19 ที่มีเพื่อนๆ request หลายคนเหมือนกันนะคะAnother 13 ก็มีคน request เยอะเนาะได้เซต Discovery Set เนี่ยมาตั้งนานแล้วนี่ก็ลองมานานพอสมควรแล้วค่ะสำหรับคนที่อยู่อเมริกาเนี่ยจริงๆ Discovery Set เขาจะมีมากกว่านี้ก็มีนะ บางห้าง 6 กลิ่นอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ อันนี้เป็นแบบ 4 กลิ่นนะจ๊ะ กลิ่นนี้ออกมาเมื่อปี 2010 ค่ะ โน้ตของเขาจะมี ISO E Super แล้วก็ Ambergris Musk Ambrette Amyl Salicylate นะคะ แล้วก็กลิ่นแพรเพื่อเพิ่มความสดใส สเปรย์ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยชัดสุดน่ะรู้สึกว่ากลิ่นออกแนวไม้สะอาดสะอาดค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้หวานออกแนว airy เย็นๆ แล้วก็เป็นไม้แปลกๆนิดนึง คือไม่ใช่แปลกไม่ดีอ่ะนึกว่าอาจจะเป็นเพราะมี ISO E Super อะไรอย่างนี้ด้วยมั้งมันก็คือรู้สึกสังเคราะห์หน่อยๆ แต่ว่าก็โอเค ออกโทนไม้มากกว่าค่ะ นี่นะคะเป็นไซส์ 5 ml ซึ่งอยู่ใน Discovery Set เขาไม่ปกติเขาไม่ขายแยกแบบนี้นะคะ ราคาไซส์เต็มเนี่ย 50 ml 192 เหรียญ ส่วน 100 ml ก็ 280 เหรียญที่ไทยนะคะ นุ้ยไม่ทราบราคาค่ะ แต่ที่ทราบก็คือว่าเขามีขายที่ King Power รางน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยนุ้ยแนะนำให้ไปลองที่ King Power นะคะ ว่าเราชอบกลิ่นแบบนี้ไหม ทิ้งเอาไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ คราวนี้นอกจากกลิ่นไม้แล้วจะมีกลิ่นความ sharp ของคล้ายๆออกแนว metallic นิดๆ ผสมกับ ambroxan ในน้ำหอมผู้ชายทั่วไป อันกลิ่นที่โด่งดังที่สุดก็น่าจะเป็น Dior Sauvage นะคะ แต่เนี้ยก็คือจะเป็นเหมือนไม้ผสม ambroxan ผสม metallic ออกแนวสังเคราะห์นะคะ แต่ว่าไม่แสบจมูกที่สำคัญคือไม่แสบจมูก ปกติเวลาเจอ ambroxan เยอะๆ ในน้ำหอมหลายๆ ตัวที่นุ้ยบ่นแล้วนุ้ยไม่ชอบอย่างเช่นพวกประมาณ Armani Code อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยรุ่นไหนไม่รู้นุ้ยลืมไปแล้ว จะมีกลิ่นพวกนี้ที่แรงและแหลม ใส่เยอะเกินไปแสบจมูกมาก แต่ว่าใน ambroxan อันนี้จะไม่แสบจมูกถึงแม้ว่านุ้ยจะรู้สึกว่าสังเคราะห์แล้วก็แปลกๆ นิดๆก็ตามค่ะตาม Fragrantica นะคะเขาบอกว่า amyl salicylate เนี่ยเป็นกลิ่นสังเคราะห์ที่ทำให้กลิ่นเหมือน fruity floral แล้วก็คล้ายๆกับกลิ่นกล้วยดิบ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ากล้วยดิบนะคะ และ ambrette เป็น musk ที่ทำจากพืชอะค่ะ กลิ่นจะคล้ายๆกับกลิ่น baby ค่ะ ก็คือจะเหมือนออกแนวแป้งๆสะอาดอะค่ะ ซึ่งในนี้มันก็ไม่ได้แป้งมากนะ ISO E-Super นะคะ เขาบอกว่าเป็นกลิ่นสังเคราะห์ที่ทำให้รู้สึกกลิ่นเหมือนไม้ออกแนว Ambery Musky ค่ะ ซึ่งนึกว่าตัวใน Another 13 เนี่ย กลิ่นที่โดดเด่นออกมาเนี่ยน่าจะเป็น ISO E-Super ค่ะ ก็คือกลิ่นออกในทำนองไม้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของนุ้ยนะคะ ตอนนี้ผ่านมา 15 นาทีแล้วค่ะ กลิ่นจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ว่าความเป็น metallic เนี่ยลดลงความเป็น ambroxan ยังอยู่นะคะ ก็เป็น ambroxan นุ่มๆเนอะไม้สะอาดสะอาดนะคะ ค่อนข้างเป็นกลิ่น synthetic รู้สึกได้เลยว่า synthetic นุ้ยเชื่อว่าทุกคนดมจะรู้สึกได้เลยถึงความสังเคราะห์ แต่ว่าเป็นสังเคราะห์ที่อ่อนโยนนุ่มนวลสบายๆ ความรู้สึกสะอาดเหมือนกับใช้ได้ในชีวิตประจำวันประมาณนั้นนะคะ แต่นุ้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าพิเศษอะไรใน Fragrantica เนี่ยบอกว่ากลิ่น Another 13 เนี่ยคล้าย Escentric Molecule 01 นะคะ ซึ่งเขาโดดเด่นด้วย ISO E Super ซึ่งในนี้นุ้ยรู้สึกว่า ISO E Super กับความเป็น ambroxan เนี่ยค่อนข้างเด่น เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะคล้ายกัน Escentric Molecule เนี่ย 01 ก็ราคาถูกกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันคล้ายจริงนุ้ยก็คิดว่าไปซื้อ Escentric Molecule 01 ดีกว่านะคะ <laughs> อันนี้ถ้าเกิดใครรู้ก็อาจจะคอมเมนต์กันมาข้างล่างก็ได้นะจ๊ะ คือเป็นกลิ่นค่อนข้าง neutral อะค่ะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันไปโรงเรียนเด็กวัยรุ่นเนี้ยใช้ได้เลยขึ้นอยู่ว่าเราชอบไหม ส่วนตัวนุ้ยไม่แนะนำให้blind buy นะคะ เพราะไม่ใช่ว่ามันเหม็นหรือว่ามันหอมมากอะไรอย่างนี้ เพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกว่ามันคุ้มไหมกับความหอมระดับนี้นะคะให้ความรู้สึกสะอาดเรียบง่ายค่ะ ถ้าดมใกล้ๆนุ้ยไม่ได้รู้สึกแสบจมูก เพียงแต่ว่าพอดมใกล้แล้วนุ้ยจะยิ่งรู้สึกถึงความเป็น synthetic มากขึ้น ยิ่งทำให้รู้สึกแปลกๆอะค่ะ เวลากลิ่นโชยมาเนี่ยจะให้ความรู้สึกออกแนวไม้ๆมากกว่า ambroxan นะคะ เหมือนกับว่าพอโชยมาแล้ว ambroxan จะไม่ได้ชัดมากค่ะ ถ้าอยากให้กำลังใจนุ้ยอย่าลืมกดจอยเพื่อเป็น member นะคะ เพื่อจะได้รับสิทธิ Exclusive ด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามนุ้ยได้ทั้งทาง IG malinee_channel และทางเพจ Facebook ของนุ้ยนะคะ Malinee Channel ซึ่งนุ้ยก็จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้ำหอมที่เพจนุ้ยด้วยค่ะตอนนี้ผ่านมาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ตอนกลิ่นเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากค่ะ ก็ยังคงเป็นกลิ่น ambroxan น่ะมีความคล้ายๆไม้ผสมกับสารเคมีออกแนว synthetic อะค่ะ ก็ไม่ได้ประทับใจถึงว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันหอมขนาดที่จะต้องลงทุนซื้อLe Labo เพื่อมาใช้แบบนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันแพงไปสำหรับกลิ่นแบบนี้นะคะ กลิ่นบนผิวในความเป็น ambroxan synthetic จะเหมือนประมาณน้ำหอมดีไซเนอร์เพียงแต่ว่านุ่มแล้วก็ไม่แสบจมูกเท่านะคะ แต่ว่าถ้าดมบนผ้าจะมีความเป็นไม้เหมือนพวกไม้ซีเดอร์มากกว่าค่ะ รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันเหมาะกับการที่เอาไว้ใช้ layer กับกลิ่นอื่นเพื่อเพิ่มมิติอะค่ะ คือมิติของความเป็น ambroxan ถ้าเราชอบนะคะ แต่สำหรับนุ้ยอย่างที่นุ้ยบอกนุ้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันคุ้มมากพอที่จะซื้อมาเพื่อเอาไว้ layer เพราะว่าถ้าฉีดเดี่ยวๆว่านุ้ยไม่ใช้แน่นอนนะคะสำหรับนุ้ยนะคะรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่น้ำหอมขวดแรกในบ้านนี้ที่นุ้ยจะซื้อแน่นอนนะคะ ขวดเต็ม แล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดทนนานได้ดีนะคะ ก็คือ 8 ชั่วโมง up ฟุ้งไหม อาจจะฟุ้งเบาๆค่ะ เวลาเราขยับตัวหรือว่าเวลาลมพัดในช่วงหน้าหนาวนะคะนุ้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาฟุ้งอะไรมากมาย แต่ว่าก็ติดทนนานได้ดี 8 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดเราถ้าสเปรย์บนผ้าก็เกิน 8 ชั่วโมงแน่นอนค่ะ นุ้ยรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ ก็ออกแนวสะอาดธรรมดาใช้ไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวก็ได้ค่ะ แต่ส่วนตัวนุ้ยไม่แนะนำนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย